สวัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นสวนไผ่กรรณิกานะครับ วันนี้เราก็มาดูวิธีการ ปลูกไผ่แบบ พื้นบ้าน ง่ายๆไม่ต้องใช้เครื่องอะไรเจาะ ใช้แรงงานคน หลุมที่เราขุดก็อยู่ที่ประมาณ 20 เซนนะครับ แปลงนี้ปลูกไปได้แล้วครึ่งหนึ่ง ฝั่งนู้นปลูกไปแล้วนะครับฝั่งนู้น แปลงนี้ปลูกที่ระยะห่าง ระหว่างแถว 4x4 ครับ ในแถวปลูกที่ระยะ 3x3 เพื่ออุตสาหกรรมนะครับแปลงนี้ ปลูกหมดแล้วครับบนดอย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ